ครับ ต่อไปเราจะไปขั้นตอนของ Misc นะครับ ในหน้า Misc เนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกับส่วนอื่นนะครับ ด้านซ้ายสุดจะเป็น Table List นะครับ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นเรื่องของการ Project Setting นะครับ เซตทั้งโปรเจกต์เลยนะครับ แล้วก็ Table Specific Specific Setting ก็คือเซต ส่วนที่เป็นเฉพาะของ ตารางข้อมูลที่เป็นเป็น list page นะครับ ก็ส่วนสุดท้ายจะมีเฉพาะ Enterprise นะครับ ก็คือ Web Report มาดูเรื่องของ Project Setting นะครับ PHPRunner เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ support หลากหลายภาษานะครับ ของเราก็มีนะครับก็ ของไทยเนี่ยเราก็เซตให้เป็นภาษาไทยนะครับ โอเคตรงนี้นะครับ แล้วก็ Thai Region Setting ก็ให้เป็น Thailand นะครับ Output Code Page เนี่ยก็จะให้เป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของ Responsive ทั่วไปนะครับ เป็นเพจทั่วไปที่ที่ควรจะ เซตเซตให้เป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ ตรงนี้เป็น section ห้า ห้าศูนย์แปด compatibility เนี่ยจะจะเป็นของ ทางโซนภาคอเมริกันนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเซตไปนะครับ ตรง build mobile version เนี่ยถ้าท่านจะ build ได้เนี่ยกรุณาอ่านก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าท่านจะต้องซื้อนะครับซื้อ template ของ mobile ครับตอนนี้ผมได้ซื้อ template นั้นมาแล้วนะครับ จึงสามารถที่จะ build เป็น mobile version ได้ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้า build mobile version เนี่ยท่านสามารถ build ตัวหนึ่งเป็น desktop version ให้แสดงสำหรับแท็บเล็ตนั่นหมายความว่าท่านสามารถรัน โดยไม่ไม่ต้องใช้เบราว์เซอร์ในการรันรันด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ทำตัวเองเป็นเบราว์เซอร์แล้วก็รันได้เลยนะครับ ฝั่งขวามือของ Project Setting นะครับ ท่านกำหนดให้เป็น Multiple Language ได้นะครับ เช่น เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ก็ได้นะครับ ไทยอังกฤษ โดยให้ default page เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ ท่านจะถ้าท่าน จำได้นะครับในหน้า ในหน้า field นะครับ ท่านสามารถที่จะแก้ไขโค้ด แก้ไข label ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ อีกส่วนหนึ่งที่ ท่านแก้ได้โดยตรงมีผลก็คือตรงนี้ครับ label ให้ท่านมาแก้ตรงนี้นะครับ มันก็แก้เข้าไปนะครับ ภาษาอังกฤษว่าไง ภาษาไทยว่าไงนะครับ อันนี้ก็จะมาเทียบกันนะครับ เพราะว่าท่านทำให้เป็นสองภาษา จะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใช้ สองภาษาได้เลยนะครับ ก็แก้ไปเช่น สมมติ President ก็คือ ขออนุญาตทำนิดนึงนะครับรหัสนักเรียน ถัดมาก็จะเป็นชื่อนักเรียน ชื่อสกุล ถัดมาก็เป็น user และ password ที่อยู่ ตำบล อำเภอ จังหวัด ห้อง ชั้น โอเค สมมุติแค่นี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ การแก้ไข หัวข้อของตารางนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ email setting email setting นี้จะขอเอาไว้อธิบายเฉพาะเรื่องอีเมลโดยเฉพาะล้วนๆเลยนะครับ นะครับ สามารถเซตในการอีเมล รับส่งอีเมลได้นะครับ landing page landing page นี่หมายถึง หน้าของ เพจที่เราต้องการที่จะ เข้าไปหลังจากที่เราล็อกอินนะครับ ซึ่งเขากำหนดไว้ที่เมนูเป็น default นะครับ เมนูคือรายการหลักของหน้านะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ map setting อันนี้ก็จะเอาไว้พูดสำหรับ map โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็การกำหนดค่า error page นะครับ ปกติเขาก็จะมี default เป็นคำพูดว่า เกิด ผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ error occur นะครับ แต่ถ้าเราจะแจ้งเป็นภาษาไทยแล้วก็พิมพ์ตรงนี้โชว์ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่อง table specific specific setting นะครับ ก็คือ อันแรก การเตือน เราออกจากหน้า add edit page ว่าเรายังไม่ได้ทำการ แก้ไขเราจะเซฟหรือไม่เซฟเนี่ยนะครับ จะ leave ไหม เขาก็จะมีเตือนนะครับ อีกอันนึง display loading box ในหน้า list page นะในกรณีที่แสดงเพจยังไม่เสร็จให้มัน แสดงคำว่า loading อยู่แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ถัดไปก็ปุ่ม next button edit ให้แสดงนะครับ ต่อไปเป็น rollover แล้วก็ highlighting ถ้าเราเลื่อนเมาส์ขึ้นไปเนี่ยก็จะแสดงแสงสีของแต่ละแถวเนี่ยแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ Turn Gate Large Text นี่ก็คือ กำหนดให้ข้อความที่สุด แปดสิบ character ที่จะแสดงใน ในในใน field ใน table ใน ข้อความของเรานะครับ ถ้าเกินกว่านี้ก็จะเป็น อ่านต่อหรือว่ามีเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราติ๊กตรงนี้เนี่ยหมายความว่าข้อมูลจะไม่แสดงจนกระทั่ง เราค้นหานะครับ จนกระทั่งเราค้นหา โดยโดยปกติก็คือจะให้แสดงข้อมูลไว้เลยนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าจะให้ซ่อนไว้ก่อนจนกว่าจะมีคำสั่งค้นหา ก็ติ๊กตรงนี้ได้นะครับ สุดท้ายก็เป็น Web Report นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดค่าของการค้นหานะครับ เป็นแบบไหน มี show search sketch คือ เรียกว่าอะไรเป็น Ajax Ajax ในการที่จะ สมมุติเราค้นคำว่า ลองดูนะครับ เรากลับไปดู สมมุติค้นค้นคำว่า แม่ฟ้าหลวง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ ข้อมูลคล้ายๆกับ Auto Fill เป็นคล้ายๆกับ Auto Search นะครับ เขาจะช่วยหาช่วยกรองให้นะครับ หากเราไม่ไม่ให้เขาช่วยชนค้นเนี่ยไม่มีสเก็ตเนี่ยก็ ก็เอาอันนี้ออกนะครับ เอาออก ดูไหม <coughs> เมื่อกี้เราติ๊กตรงไหนนะ ที่ตารางอะไรนะ ที่เราเอาออก เอา search ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่มีข้อมูลมาให้ดูเลยนะครับ มันเขาเรียกว่า jQuery อ่ะไม่ไม่มีไม่ใช้ฟังก์ชัน jQuery นะครับ แต่ถ้าหากเรา กำหนดค่าให้เขา sketch นะครับ search sketch นี่ก็ จะมีให้ case sensitive search ไหม highlight search result ไหม ถ้าสมมุติถ้าเจอให้ highlight ไหมเนี่ย เขาก็จะตรงนี้ก็ก็จะมีนะครับ นี่ก็ซ่อนข้อมูลจนกว่าจะเจอค้น ซ่อนฟิลเตอร์จนกว่าจะค้นเนี่ย search นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ จัดการเกี่ยวกับ ตัวค้นหานะครับรวมรวมถึงเรื่อง อนุญาตอนุญาตให้ บันทึกการค้นหา อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอนุญาตเนี่ยเขาก็เขาจะจะต้องสร้างตารางมานะครับ ในการจัดเก็บการค้นหาด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ไม่อนุญาตก็ไม่สร้างตารางใช่ไหมครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของการ ค้นหานะครับ ท้ายที่สุดถ้าเรากำหนดเสร็จแล้วเรา apply to all table เนี่ยก็หมายความว่าสิ่งที่เรากำหนดค่าครั้งนี้ มันจะไปอยู่ในทุกตารางเลยนะครับ เห็นไหมครับ กำหนดตรงนี้ก็จะเป็นอีกอย่างกำหนดตรงนี้เป็นอีกอย่าง แต่ถ้าเราอยากจะให้ทุกตารางเหมือนกันหมด เราก็จะกำหนด กำหนดตรงนี้ครับ apply to all table นะครับ นี่คือหน้าของ Misc นะครับ หน้าที่เรากำหนดค่าตัวแปรกำหนดการแสดงผล ของโปรแกรมทั้งหมดนะครับ